สวัสดีค่ะ เบสิกที่สามสิบสามนะคะ กางเกงกระโปรง กางเกงกระโปรงเนี่ยจะสร้างมาจากโครงกระโปรง เราสามารถเอากางเกงกระโปรงเนี่ยใส่ไว้ในกระโปรงได้เป็นซับในนะคะ ตัวนอกเราก็ทำเป็นกางเกงตามปกติ แล้วเราก็มาใส่ขอบร่วมกันนะคะ เพราะมันขึ้นขึ้นสะโพกขึ้นโครงเหมือนกัน สร้างแพทกระโปรงชิ้นหน้าหลังตามปกตินะคะ ชิ้นหน้าก็จะเป็น สะโพกหาร สี่บวกหนึ่ง เซนนะคะ ชิ้นหลังก็จะเป็นสะโพกหารสี่ ลบหนึ่งนะคะ นี่คือชิ้นหลัง นี่คือชิ้นหน้า ตีกรอบนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ กรอบสะโพก ความยาวกางเกง นะคะ พอเราได้กรอบสะโพกเสร็จ ชิ้นหน้ากลางหน้า เก็บเข้ามา หนึ่งเซน ลงอีกหนึ่งเซน นะคะ จะตีเข้าหาจุดที่เป็นจุดสะโพกนี่นะคะ ตรงนี้จะให้เป็นกลางหน้า ตรงนี้เข้าไปสองเซนตามปกตินะคะ ข้างสะโพก จุดนี้ตีเข้าหาเส้นสะโพกเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการโค้งสะโพก ความบานกระโปรงแล้วแต่ที่ต้องการนะคะ สองเซนหนึ่งสองเซนสามเซน ตีออกมาให้เป็นทรง นะคะ เกรดก็ไปหาตามวิธีที่เรา ทำนะคะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ ข้าง เข้ามาสองเซน กลางหลัง ลง หนึ่งจุดห้าเซน เข้าหนึ่งเซนนะคะ ตีเข้าหาสะโพกเหมือนกันค่ะ จุดนี้สองเซน เรากำหนดทรงรอไว้ก่อนนะคะ ได้แค่นี้ ทีนี้ มาดูเรื่องเส้น เส้นนี้จะเป็นเส้นหน้าท้อง เส้นนี้จะเป็นเส้นสะโพก สะโพกใหญ่ ส่วนเส้นล่างเราจะหาได้ยังไง เส้นล่างเราก็เรียกว่าเส้นเป้า เส้นเป้าได้มาจากสะโพกหารสาม จากจากตรงนี้นะคะ ลงมาถึงเส้นเป้าตรงนี้ เท่ากับสะโพก หารด้วยสาม แล้วลบด้วยสองเซนนะคะ เราจะได้เส้นเป้าเส้นนี้มา เราก็ขีดเส้นเป้าเป็นแนวที่กำหนดนะคะ ทีนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป้ายื่น เป้ายื่นชิ้นหน้าตรงนี้ ส่วนของตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เรียกว่าเป้าหน้ายื่น เป้าหน้ายื่นได้มาจากสะโพก เอ่อเอาชิ้นหลังก่อนค่ะ ชิ้นหลังมันมันไม่ต้องลบ ชิ้นหลังยื่น ได้มาจากสะโพก หารสาม หารสามเมื่อกี้นี่ค่ะ เสร็จเราก็เอามาหารสามอีกทีหนึ่ง จะได้เป็นเป้ายื่นตรงนี้นะคะ จะได้เป้ายื่นหลัง ทีนี้มาถึงเป้ายื่นหน้า เป้ายื่นหน้าก็คือเป้ายื่นหลังที่เราหาได้ เอามาลบ สองเส้น นะคะ จะใช้สะโพกหารสามเป็นหลัก ตัวนี้หารสามลบสอง ถ้าสมมติว่าไม่ต้องการให้เป้ายานมาก เราก็เอาขึ้นไปอีกสักเส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เช็คเป้าเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราทำการโค้งเป้า อันนี้นะคะ เราได้เส้นนี้มา เราได้เส้นนี้มา เราก็ทำการโค้งเป้าจากจุดนี้เข้ามาหาเส้นสะโพกนะคะ มันจะเป็นการตีเส้นเอียงองศาลงมาจาก เส้นบนนะคะ แล้วก็ต่อโค้งลงมา ข้างล่างเราก็ ขึ้นนิดนึง ประมาณครึ่งเซนจุดเจ็ด หรือหนึ่งเซนแล้วแต่ความบานของ กางเกงกระโปรงที่เราทำ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาออกมาประมาณนี้ อันนี้คือหลักที่เราหา อย่างเมื่อกี้เนี้ยสมมุติตัวอย่างว่า อันนี้จะเป็นตัวอย่างคิดให้ดูนะคะ ว่าเอ่อสมมุติว่าสะโพกที่เก้าสิบหก เก้าสิบหก เราเราหาเส้นเป้าใช่ไหมคะ เราก็เอาเก้าสิบหกเนี่ยมาหารสาม ได้เท่าไหร่แล้วเราก็มาลบสอง เก้าสิบหกหารสามได้สามสิบสอง เอามาลบสองได้เท่ากับสามสิบ ก็จะเป็นจากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้สามสิบเซนนะคะ เราก็จะได้เส้นเป้า ทีนี้มาดูที่เป้ายื่นหลัง เราก็สะโพกเดิมเนี่ยแหละค่ะ เก้าสิบหก มาหารสาม หาร หารสามได้สามสิบสอง เอามาหารสามอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ สิบจุดหก เซน ก็จะเป็นเป้ายื่นหลัง ทีนี้เป้ายื่นหน้ามันจะน้อยกว่าเป้ายื่นหลังสองเซน แล้วก็สองเซนมาลบนะคะ ก็จะได้เป็นเป้ายื่นหลัง ถามว่า สะโพกหารสาม ครั้งหนึ่งแล้วมาหารสามอีกครั้งหนึ่ง มันเท่ากับสะโพกหารหกไหมไม่เท่านะคะ ต้องหารทีละครั้งนะคะ เอาไปประยุกต์ได้นะคะ ไม่ว่าหลักไหนก็เอามาหาเป้าวิธีนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ